สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยครับ อยู่กับผม X2O ครับคลิปที่ยากมากเลยครับ จะเปิดไข่เหมือนเดิม
นี่มานอนอยู่นี่
จะเปิดไข่เหมือนเดิมครับ ครับ ไป
เออ โอ้โห ไม่ได้ยิน
ฟาร์มเสร็จแล้วไปเปิดไข่ 404 ครับพี่ผมก็ปลดล็อกโลกไอ้คาราโต้เวเชียนั่นแหละ เนี่ย โคตรยากเลย เกลือ เกลือ โอเคครับ เดี๋ยวผมปิดไมค์จนถึงเปิดเสร็จเลยนะครับ เปลี่ยนฟองเป็นโกลเด้นบ้างครับ เกลือจะหมดแล้วครับผม เกลือ กูแต่มันได้กูเรื่องโคตรดีใจฮิวแคทออกมาเป็นแบบนั้นนะ เดี๋ยวผมมา รอสักครู่มา ใช่ ชัดเจน <laughs> แหลกไป แหลกหน่อยนะครับท่านผู้ชม คนท่านผู้ชมไม่ได้ครับ แต่ผมเนี่ยครับ ค้าง ไอคลิปที่ผมลงไว้ยังไม่ได้ลงครับ มีอยู่สองสามคลิปเลยด้วยครับ ไป เราจะดูตัวเอง จะดูตัวเอง อันนี้คือฮิวแฟมิลี่ อันนี้คือฮิวซานต้าพาวนี่ ฮิวแฮกเกอร์แคท มี 800 คนเองเหรอ น้อยมาก อันนี้ไอตัวนั้น ไอฮิวพัมกินแคทเนี่ยมีหลักพันคน แล้วมันก็ไม่หา แล้วมันไม่สามารถหาจากไหนได้ นอกจากซื้อเอา แต่ไม่มีเงิน ไม่มีทรูมันนี่ ไม่มีอะไรเลย โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า